มาดูว่าแต่ละแคนจะสะสม Booyah ของตัวเองได้ดีขนาดไหนนะครับนะเพราะว่าในระยะเวลาสองเดือนนี้เราจะมีรางวัลให้นะครับสำหรับแคนที่ได้ Booyah มากที่สุดนะแล้วก็ฝากกิจกรรมใหญ่ไว้ด้วยนะครับในเดือนสิงหาเนาะนะอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับเราก็จะมีการแข่งขันแคนลีก สี่ วี สี่ นะครับผมชิงถ้วยรางวัลนะ จำกัดอายุดูไลฟ์ไหมครับ เอ่อมันมันตั้งไว้ปกติอยู่แล้วต้องสิบแปดขึ้นถ้าถ้าใครตั้งช่องมาอายุไม่ถึงสิบแปดอ่ะหมายถึงคนที่สร้าง ช่อง TikTok มาอายุไม่ถึงสิบแปดอ่ะ เพราะว่า TikTok เขาจะตรวจสอบจากเอ่ออายุที่ตั้งมาในในช่องนะถ้าไม่ถึงสิบแปดจะเข้าดูไม่ได้นะครับ แคนยายีซูซูสวัสดีพาเพลงด้วยนะครับสวัสดีครับ เคลียร์ อาร์ บี บ้างสิ <laughs> มาดูกันครับผมเกมแรกกระชับมิตรแคนครับผมนะเกาะสวรรค์นะครับผมนะพร้อมแล้วเราไป Booyah กันครับผมนะไป นะบิ๊กแบร์ตรงนี้มาสามคนนะครับผมมีเอ่ออะไรเนี่ยมูฟพันบาทนะครับนะบิ๊กจี้เนาะแล้วก็ลาบูบูนะครับ เอ่อเมื่อกี้อีกแคนหนึ่งของสี่สิบเจ็ดโลนินนะมีพี่มะลินะครับผมอ่าขอสดนะครับเมมโมรี่แล้วก็ดอบบี้เนาะ รายการสู้ๆ นะค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะ ลุงจับแคนไหนไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ ยาหยีซูซู ซูซูนี่มันเขียนภาษาอังกฤษว่าซูซูเอาละสี่สิบเจ็ดโดรินครับตรงนี้เมมโมรี่ดาวลงไปก่อนเลยครับเจอกับใครล่ะตรงนี้ เจอกับใครล่ะตรงนี้ใครมา ตั้งไงวอทันอยู่ครับตรงนี้นะ เอ็ก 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 ก็ยังอยู่กันครบนะจ๊ะแล้วยาหยีตรงนี้เจอกับ เค ดี จี แล้วครับผมยาหยีเจอกับ เค ดี จี เอายังไงล่ะครับตรงนี้ก๊อตเก็บมาด้วยหนึ่งอีลิมแล้วโดนส่งกลับมาแล้วเปิดอัดเข้าไปใต้วอลไปทีนึงครับตรงนี้ว่ายังไงโคปเปอร์ตรงนี้ยังอยู่ครับนัดว่ายังไงโดดตามเข้ามาแล้วโดดอัดเข้าไปข้างในแล้วดาวลงไปครับตรงนี้เอาเลยครับเจ้าตามเก็บมาได้หนึ่งตามเก็บยาหยีมาได้หนึ่งเหมือนกันต่างคนต่างเสียไปคนละหนึ่งแล้วครับตรงนี้ เค ดี จี ชุบกลับมาได้หรือเปล่าแล้วไทม์ดาวลงไปหนึ่งเหมือนกันครับตรงนี้เอาดิครับผม เค ดี จี กับยาหยีเจอกันแล้วครับตรงนี้ก๊อตเก็บมาได้แล้ว เค ดี จี ชุบมาอย่างรวดเร็วแล้วครับผมตรงนี้ยาหยีได้มาจากก๊อตสองอีริมนะจ๊ะบัดดี เค เอ็น เจ สาขาหนึ่งครับบัดดีประธาน เค เอ็น เจ ครับ เอ็ก เอ็กซ์ สู้สู้บัดดีหนูเกตด้วยยาหยีสู้สู้ เอาละครับตรงนี้แล้วน้องมี่นะครับเก็บมาได้หนึ่งเหมือนกันครับผมเอายังไงดีครับ เค ดี จี ตรงนี้เสียบิ๊กบอมไปอีกหนึ่งครับตรงนี้ แล้วยังไงดี ยังไงดีตรงนี้ แต่ยีตรงนี้ชุบกลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมครับเก็บมาได้สาม elim จากก๊อตหนึ่ง elim แล้วก็เอายังไงดีก๊อตก๊อตโดนอัดหลังเข้ามาครับตรงนี้มีใครมาช่วยหรือเปล่าเอาดีครับผมตรงนี้มีอัดระเบิดเข้าไปหนึ่งเม็ดสองเม็ดแล้วโดนสวนจากด้านล่างครับไม่ได้ดูเหรอครับเจ้าทามมาเก็บไปได้ครับตรงนี้ เค ดี จี เก็บไปได้ด้วยเหมือนกันเอาดีครับแล้วยายีเสียมีไปหนึ่งครับตัวคอปเปอร์ตรงนี้อยู่ด้านหลังนะครับผม
Double kill.
เอายังไงดีครับตรงนี้ก๊อตตรงนี้ตามเข้ามาครับตรงนี้เจ้านัดดันเข้ามายังไงดีนัดอาดเข้าไปครับตรงนี้เราโดนสวนกลับมานัดว่ายังไงอาดเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วยังไม่โดนครับผม เค ดี จี ว่ายังไงครับตรงนี้ เจ้าเหนือว่ายังไงเจ้าเหนือเอาแล้วครับดาวดิวตรงนี้อาดเข้าไปครับแล้วเราถามเก็บมาได้อีกหนึ่งครับยายีตรงนี้เสียคอปเปอร์ไปอีกหนึ่งแล้วเหลือสองเท่านั้นครับผมเหลือก๊อตกับนัดเท่านั้นสองคนครับตรงนี้ยายีจากกี้จากได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับผมเออ
Triple kill.
ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่ฝนบอกว่าใจเย็นๆนะเออหกโมงแล้วเย็นเย็นๆเด้อทุ่มหนึ่งแล้วเด้อเออ ด้านบนครับผมตรงนี้กระป๋องครับผมนะว่าไงเก็บมาได้สอง elim ครับหมีเก็บมาได้หนึ่ง elim ครับผม ไม่ทันได้ดูเลยมัวแต่ดูด้านล่างนะบิ๊กแบร์ตรงนี้มาสามยังอยู่กันครบนะจ๊ะผมดีจีของลุงตุ๊กครับตรงนี้เอาแล้วครับอาจจะไปเจอกับบิ๊กแบร์หรือเปล่าครับดีจีแล้วบิ๊กแบร์ตรงนี้อยู่ด้านล่างแล้วเจอกันครับจะเจอกันหรือเปล่าครับอีกนิดเดียวจะได้เจอกันแล้วนะมาดูดีวายของพี่ดาวกันบ้างครับตรงนี้ดีวายยังไม่เจอใครนะยังอยู่กันครบนะจ๊ะ ล็อกเซนไลท์ของครูแพรครับผมตรงนี้ยังอยู่กันครบเช่นเดิมครับสี่คนนะอาเดนของยายพลอยครับตรงนี้หัวแคนมาเองเลยเออก็ยังอยู่กันครบแล้วกันครับตรงนี้ก็ป้องว่ายังไงละอาดเข้าไปครับว่าไงตรงนี้กล้วยป่องตรงนี้ดันตามเข้ามาครับคุณป่องตรงนี้โดนเข้ามาอาดเข้าไปแล้วเจ็บหัวแคนมาได้ครับตรงนี้สี่สิบเจ็ดโรนินครับพี่มาริดาวลงไปหนึ่งครับตรงนี้พันยาอยู่ครับหมีป่องตรงนี้ยังอยู่อาดเข้าไปทีเอาทีครับผมหมีป่องเพิ่มมาเป็นสอง
Double kill.
elim แล้วครับผมตรงนี้หวัดดีงองเงียไร้กาดหวัดดีครับ X X X โซโซ มาดู X X X กันบ้างครับตรงนี้ยังอยู่กันครบเช่นเดิมครับผมเอาละครับมีโอกาสที่จะเจอแล้วครับผมตรงนี้ X X X กับอาเดนครับมีโอกาสจะเจอแล้วเจอแล้วครับผมอาเดนตรงนี้ยายพลอยดำเข้ามาครับผมจานบอลจานบอสตามเข้ามาครับต้นกล้าแล้วก็เจ้าดีนครับผม X X X ว่ายังไงครับแล้ว เค ดี จี เก็บก๊อตมาได้อีกหนึ่งครับตรงนี้สี่สิบเจ็ดโลนินชุบกลับมาได้หนึ่งครับตรงนี้เสียพี่มารีไปยายีตรงนี้เหลือนัดคนเดียวแล้วครับผม เค ดี จี ตรงนี้สี่ elim จ้า เอาละครับผมตรงนี้ว่ายังไงครับ X X X กับอาเดนตรงนี้ X X X กับอาเดนตรงนี้อีกนิดเดียวจะเจอกันแล้วอีกนิดเดียวจะเจอกันแล้วทอราล่าตรงนี้แจ็คตามเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงโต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 อาจเข้าไปแล้วโดนไปสิบหกครับผมนมโตตรงนี้ตามเข้ามาทอราล่าดันตามเข้ามาครับผมว่ายังไงอาเดนของยายพลอยครับตรงนี้เจ้าบอสเห็นแล้วครับจานบอสว่ายังไงเอ่ยต้นกล้าตรงนี้ดีนยังอยู่ครับแล้วก็ยายพลอยครับตรงนี้ว่ายังไงอาเดนจะสู้เลยหรือเปล่าเราโดนอัดเข้ามาครับจานบอสโดนไปก่อนเลยครับตรงนี้ดาวไปหนึ่งครับผมเอาเลยครับผมตรงนี้ทรราชเก็บจานบอสมาได้เราโดนอัดเข้ามาอีกตัวครับตรงนี้เจ้าดีนดาวลงไปอีกหนึ่งเลยครับตรงนี้ X X X ครับแล้วเจ้าโตดาวลงไปครับผมทรราชได้มาหนึ่ง elim ครับตรงนี้ว่ายังไงเอาเลยครับแล้วชุบกลับมาได้ครับผมตรงนี้อาจเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งอาจเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งครับตรงนี้เจาะเข้าไปครับตรงนี้เอาครับเจ้าดีนดาวลงไปตัวอาเดนตรงนี้เสียไปสองครับแล้วไปก่อนแล้วครับผม หลายกาดเจ็บตัวมาก เอาเลยครับตรงนี้แล้วแจ็คเก็บมาได้อีกหนึ่งนะครับผมนะตรงนี้ เอ็กซ์ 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 เปิดมาสวยด้วยสองอีดิมจากทรราชแล้วก็แจ็คครับผม อ่าล็อกเซนไลท์ของผู้แพ้ครับตรงนี้ยังไม่เจอใครนะ ดี วาย ของพี่ดาวก็เช่นกันครับผมยังอยู่ครับนะ ดี จี ของลุงตุ๊กครับตรงนี้เสียลิงคลั่งไปหนึ่งครับผมตรงนี้เหลือแมลงชาบแล้วอย่างไงโดนโดนสวนกลับมาแล้วครับตรงนี้เอาแล้วครับแล้วเจอกับใครบิ๊กแบร์หรือเปล่าไม่ใช่แล้วครับผมตรงนี้ ดี จี เจอกับใครแล้วตรงนี้ด้านล่างมาแล้วครับผมด้านล่างมาแล้วครับใครเอ่ยอาจเข้าไปครับตรงนี้ว่ายังไงเต็มถังเติมน้ำมันให้หน่อยเร็วรถมาแล้วเต็มถังเติมน้ำมันให้หน่อยเออมาหาที่ปั๊มเลยอยากได้น้ำมันต้องมาหาเก้าสิบห้าจ้า เอายังไงดีครับตรงนี้ ดี จี ดี จี ยังไงดีครับตรงนี้เต็มถังแล้วเสียลิงข้างไปก่อนครับตรงนี้ว่ายังไงอาจเข้าไปแล้วโดนไปสามสิบเอ็ดครับผมเอาดิครับผมตรงนี้เจอกับใครครับอาเดนตรงนี้ก็มาได้ครบตีเหมือนเดิมแล้วเจอกับกระป๋องแล้วครับตรงนี้เอาแล้วกล้วยป่องอัดเข้าไปครับตรงนี้ยังไงดีครับเสียไปอีกหนึ่งครับตรงนี้ ดี จี เสียไปอีกหนึ่งครับวุ้นตรงนี้วุ้นตรงนี้ดันขึ้นมาครับมีป่องดันขึ้นมาว่าไงตรงนี้ตามเข้ามาครับผมยังไงดีดีจีดีจีตรงนี้เสียลูก้าไปหนึ่งครับตรงนี้แล้วกล้วยเก็บมาได้อีกหนึ่งครับผมจากกระป๋องจ้า เดี๋ยวดีจีตรงนี้ชุบกลับมาได้หนึ่งครับผมนะกระป๋องตรงนี้ดันตามขึ้นมาครับผมนะค่อยๆตามกันเข้ามาเรื่อยๆครับนะส่วนไหลกาของพี่เก่งครับตรงนี้มีปะทะแล้วครับผมโซโล่ดาวลงไปก่อนครับตรงนี้ดีโอตามเข้ามาครับผมคูณว่ายังไงอาจขึ้นไปด้านบนเอาดิครับโดนส่วนหลังเข้ามาคูณดาวลงไปครับตรงนี้โดนโดนใครมาจากด้านหลังเอาดิครับผมโซนิกอัดเข้าไปแล้วส่วนเก็บไปได้ครับดีวายตรงนี้ดาวไปหนึ่งครับผมเอาดิครับพี่ดาวตรงนี้เสียประธานดีวายไปก่อนแล้วครับดีวายตรงนี้เอายังไงแล้วอาเดนตรงนี้เสียเจ้าดีนไปครับผมเอายังไงอัดเข้าไปทีไรกาครับอัดเข้าไปยังไงดีดีวายเอาดิครับเฟรมตรงนี้โดนอัดเข้ามาครับตรงนี้รีมิกเดี๋ยวเราลงไปครับผมตรงนี้ยังไงบุญหลงบุญหลงดาวไปหนึ่งดีวายเสียไปสองครับแล้วเหลือรีมิกตรงนี้เราชุบพี่ดาวกลับมาได้ครับผมเอาสิครับผมดีวายยังไงดีดีวายยังไงดีแล้ววาร์ปขึ้นมาก่อนแล้วอัดเข้าไปเอาแล้วเก็บบุญหลงมาได้ครับตรงนี้ดีบุญหลงดาวลงไปครับตรงนี้ดีวายเก็บคืนมาได้หนึ่งเหมือนกันเอายังไงดีครับรายการตรงนี้เสียโซโล่ไปครับตรงนี้แล้วลีโอดันขึ้นตามขึ้นมาลีโอยังไงลีโอโดนสั่งส่วนเข้าไปครับเจ้าคูตรงนี้อัดเข้ามาครับตรงนี้แล้วเก็บเฟรมนะมาได้ครับตรงนี้ยังชุบได้อยู่แล้วอัดเข้าไปอีกทีหนึ่งครับตรงนี้ดีวายเสียไปสามแล้วเหลือคนเดียวแล้วครับเอายังไงดีพี่ดาวแล้วล็อกเซนไลท์ครับตรงนี้เก็บอาเดนมาได้ครับผมล็อกเซนไลท์ตรงนี้เก็บอาเดนมาได้ครับนะล็อกเซนไลท์ตรงนี้ได้จากโอชิมาหนึ่ง
Triple kill.
elim ครับ ดีจีสู้สู้แล้ว เอ็กซ์ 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 ครับตรงนี้เก็บมาได้อีกหนึ่งอาเดนตรงนี้เสียไปสามครับตรงนี้แล้วเหลือยายพลอยคนเดียวแล้วครับผม เอ็กซ์ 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 ตามมาด้านหลังแล้วครับตรงนี้ทรราชเก็บมาได้เพิ่ม elim เข้ามาได้อีกหนึ่งครับแล้วตรงนี้เหลือยายพลอยคนเดียวเท่านั้นกระป๋องตรงนี้ว่ายังไงกระป๋องตรงนี้ว่ายังไงครับห้า elim ไปแล้วครับผมสำหรับกระป๋องนะมาดูโซนด้านล่างกันบ้างครับผมตรงนี้รายการของพี่เก่งครับเปิดมาสวยด้วยสี่ elim ครับผมสี่สิบเจ็ดโลนินครับตรงนี้เอาละครับผมดอบีดาวลงไปอีกหนึ่งครับตรงนี้แล้ว เค ดี จี เก็บคืนมาได้ครับตรงนี้สี่สิบเจ็ดโลนินสี่สิบเจ็ดโลนินตรงนี้ได้มาหนึ่ง elim จากเมมโมรี่ครับแล้วอาจเข้าไปอีกทีหนึ่งครับตรงนี้เอาแล้วพี่มาริดาวลงไปอีกหนึ่งครับผมแล้วเหลือขอสดคนเดียวแล้วยายีครับตรงนี้น้องนัทเก็บมาได้หนึ่งครับตรงนี้แล้วก๊อตได้มาสอง elim เจ้ามีหนึ่ง elim ครับแล้วเจอกับสี่สิบเจ็ดโลนินแล้วครับตรงนี้สี่สิบเจ็ดโลนินแย่แล้ว เอายังไงดีเอายังไงดี เอายังไงดีสี่สิบเจ็ดโลนินเอายังไงดีครับตรงนี้ขอสดแล้วตรงนี้ออกไม่ได้ด้วยครับเมมโมรี่แล้วโดนอัดหน้าอัดหลังเลยครับแล้วใต้วอลปิดไปก่อนครับตรงนี้ว่ายังไงสี่สิบเจ็ดโลนินจะออกได้หรือเปล่าเอาดิครับยายีตรงนี้ค้ำกันอยู่แล้วค่อยๆดันกันเข้ามาครับผมตรงนี้มีดามเข้ามาเอาว่าไงคอปเปอร์ตรงนี้โดดเข้ามาแล้วครับผมว่ายังไงสี่สิบเจ็ดโลนินเอาดิครับผมแล้วอัดเข้าไปอีกทีครับตรงนี้ขอสดเก็บมาได้หนึ่งแล้วเมมโมรี่ดาวลงไปครับเอาดิครับสี่สิบเจ็ดโลนินตรงนี้เอาเก็บ เค ดี จี มาได้หนึ่งแล้ว เค ดี จี มาจากไหนล่ะครับตรงนี้เอาแล้วแต่ถามอัดเข้าไปดิวตรงนี้ตามเข้ามาครับผมเจ้าเหนือตรงนี้ดันเข้ามาตรงนี้ เค ดี จี ครับหก อีริมไปแล้วครับผม หลายการเอาสุด อาร์ บี หมดยาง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 ค่อยๆดูไปทีละแคนเอายังไงแล้วถามสวนกลับไปแล้วโดนไปหนึ่งร้อยแล้วครับตรงนี้เอาสิครับผม เค ดี จี ตรงนี้อาจเข้าไปแล้วเก็บ
Double kill.
เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์มาได้ครับตรงนี้ ดี โอ เก็บมาได้อีกหนึ่งครับตรงนี้เอาเลยครับแล้วสี่สิบเจ็ดโรนินจบไปก่อนครับผม เอ็กซ์ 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 ตรงนี้เสียโตไปเสียนกโตไปอีกหนึ่งครับตรงนี้เหลือทรราชเอายังไงดีแจ็คกับทรราชตรงนี้จะไปชุบก่อนไหมจะเข้าไปชุบได้หรือเปล่าครับ เอ็กซ์ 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 ตรงนี้เอายังไงแล้วลีโอครับตรงนี้หลายกาดเก็บมาได้เหมือนกันครับตรงนี้อาจเข้าไปครับผมแจ็คอาจเข้าไปทีแล้วโดนสวนกลับมาแจ็คดาวลงไปครับตรงนี้เอาดิครับผมตรงนี้ยังไงดี เอ็กซ์ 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 เหลือคนเดียวแล้วดาวคู่แล้วครับตรงนี้ดาวคู่ยังไงดีครับผมดีจีแล้วอัดเข้าไปเหมือนกันครับตรงนี้ยังชุบได้อยู่เอาดิครับผมรายการตรงนี้รายการตรงนี้มาอีกแล้วครับตรงนี้โซโล่ว่ายังไงเราเก็บบิ๊กแบร์จบไปเลยครับตรงนี้บิ๊กแบร์ตรงนี้จบไปอีกหนึ่งครับผมด้านล่างครับตรงนี้ อาร์ บี ได้มาสองอีลิมจากร่างทองแล้วก็เจ้าชายครับผมตรงนี้ยังไม่มีการปะทะนะ เค ดี จี ของพี่บิลลี่ครับตรงนี้ได้มาแปด เก้า สิบอีลิมครับเราซุปบิ๊กบอมกลับมาได้ครับผมเอายังไงดีครับตรงนี้เอายังไงดีแล้ว เอ็กซ์ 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 จบไปอีกหนึ่งครับผมนะตรงนี้ที่จบไปมี Big Bear มี ดี วาย นะครับผม เอ็กซ์ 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 นะแล้วก็สี่สิบเจ็ดโลนินครับที่เหลือยังอยู่นะครับตรงนี้พี่ยายีครับเอายังไงยายีตรงนี้เห็นแล้วเราเจ้าก๊อตเก็บมาได้หนึ่งอัดเข้าไปครับตรงนี้ใครดีดมาใครดีดมาหรือใครโดดมา เอายังไงดีครับตรงนี้ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆครับรายการตรงนี้ดันลงมาเรื่อยๆครับแล้ววงตรงนี้เริ่มเล็กลงแล้วนะยังเหลืออีกหนึ่งเกมนะสำหรับรอบหนึ่งทุ่มนะครับเตรียมตัวเด้อเอาเลยครับแล้วตรงนี้ อาร์ บี เก็บมาได้อีกหนึ่งครับหวานใจตรงนี้เก็บอาร์เดนมาได้หนึ่งครับตรงนี้อาร์เดนอาร์เดนตรงนี้เหลือยายพลอยคนเดียวแล้วครับผมตรงนี้เอาดิครับผม อาร์ บี ก็ค่อยๆดันขึ้นมาแล้วตรงนี้ครับที่พีคนี่ยังเยอะที่พีคนี่ยังเยอะครับตรงนี้ เค ดี จี มาแรงมากครับสิบอีดินไปแล้วแล้วยังไงเปิดเข้าไปทีใต้บอลไปทีนึงครับตรงนี้เจ้าเหนือปาระเบิดเข้าไปครับนิวตรงนี้เอายังไงดี เค ดี จี เค ดี จี โดนอัดเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงเจ้าทามเจ้าทามอัดไปแล้วโดนสวนกลับมาครับตรงนี้ดาวลงไปครับล็อกเส้นไหลอัดเข้าไปครับตรงนี้เอาสิครับผม เค ดี จี ตรงนี้เจ้าทามดาวลงไปครับบิ๊กบอมตรงนี้โดนอัดเข้ามาได้ครับตรงนี้ว่ายังไงล็อกเส้นไหลของภูแพรครับเจอกับ เค ดี จี ตรงนี้แล้วไฮเกตไฮดาวลงไปครับกับปอมดาวลงไปดึงครับตรงนี้เอาเลยครับแล้วเหลือโอชิกับไม้ตรงนี้เกตไฮยังมีเข็มแล้วเอาโดนอัดเข้ามาอีกทีหนึ่งครับตรงนี้ไม้เก็บ เค ดี จี บิ๊กบอมมาได้ครับว่ายังไงครับล็อกเส้นไหลโดนอัดเข้าไปแล้ว เค ดี จี เต้าทามตรงนี้ไม่ตั้งไอบอลกระโดดสวนเลยครับตรงนี้เอายังไงครับล็อกเส้นไหลตรงนี้สองคนเอาดิครับแล้วเจ้าไม้ดาวลงไปครับตรงนี้ เค ดี จี ได้เปรียบอยู่แล้วครับผมเอายังไงดี เค ดี จี สาม สองคน เค ดี จี สองคนแล้วสามคนทุบกลับมาได้ครับตรงนี้เอายังไงจะหรือล็อกเส้นไหลจบไปอีกหนึ่งครับผมตรงนี้ เค ดี จี หรือจบไปอีกหนึ่งแคลน สวัสดีพี่เมย์ด้วยสวัสดีครับ เอส เอ็น ลงไหมลงไม่ได้ลงครับผมสวัสดีพี่เมย์ด้วยหัวแคนเมย์ดูหน่อยฝากติดตามช่องพี่เมย์ด้วยนะ เอาเลยครับตรงนี้ เค ดี จี กลับมาได้ครบที่เหมือนเดิมสิบสี่ อีลิงไปแล้วครับแล้วโดนเจาะเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงเจ้าเหนืออัดเข้าไปเอาดิครับผม อาร์ บี ตรงนี้ยังไม่เจอใครนะ เค ดี จี ตรงนี้เจอกับใครอัดเข้าไปแล้วครับตรงนี้หลายการหลายการก็เจอเหมือนกันครับตรงนี้โซโล่ลีโออัดเข้าไปครับตรงนี้เจ้าคูดันตามเข้ามาโดดว่ายังไงครับเบกเตอร์คู่เอาดิครับเราเก็บ ดี จี มาได้ครับตรงนี้ ดี จี ดี จี ยังไงดีด้านบนครับตรงนี้เสียมาแรงชาไปครับตรงนี้แล้วเหลือลูก้ากับลิงข้างเสียเก้าสิบห้าไปเอายังไงครับ เค ดี จี เก็บใหญ่หยิบแล้วโดนสวนมาครับแต่เอาดิครับผมได้ ดี จี ตรงนี้เสียไปอีกหนึ่งครับตรงนี้ว่ายังไงลีโอหลายการครับตรงนี้หลายการอัดเข้ามาครับ เค ดี จี ดี จี ตรงนี้เอายังไงแล้ว ดี จี โดนเจาะเข้ามาครับตรงนี้กระป๋องมาจากไหนครับผมเอาดิครับผมแล้วเก็บ ดี จี จบไปอีกหนึ่งครับตรงนี้กระป๋องมายังไงครับมายังไงแล้วตรงนี้เจอกับรายการนะครับผมตรงนี้เอายังไงครับรายการกับกระป๋องตรงนี้แล้ว อาร์ บี เก็บยาหยีมาได้อีกหนึ่งแล้วยาหยีจบไปอีกหนึ่งครับผมยาหยีจบไปอีกหนึ่งครับตรงนี้เราเล่าเจ้าชายอัดเข้าไปครับตรงนี้ว่ายังไงไอ้นายครับให้อยู่หวานใจตรงนี้ตามเข้ามาครับร่างทองตรงนี้ตามเข้ามาครับผมว่ายังไงเอาเลยครับผมยังพันยากันอยู่ครับตรงนี้แล้ว เค ดี จี ด้านล่างเจอกับ อาร์ บี แล้วครับกำลังร้อนแรงนะครับ เค ดี จี เค ดี จี กำลังร้อนแรงครับผม อาร์ บี จะเอาอยู่หรือเปล่าหลายการสู้ๆเจเบียร์สู้ๆเอาดิครับผมตรงนี้ว่ายังไงครับ เค ดี จี ตรงนี้เหนือดันขึ้นมาแล้วครับเดียดิวตรงนี้ตามเข้ามาครับผมว่ายังไงดีบิ๊กบอมก็โดนสวนกลับมาครับบิ๊กบอมตรงนี้เอายังไงครับ อาร์ บี อาร์ บี กับ เค ดี จี อาร์ บี กับ เค ดี จี จะเอายังไงดีใครจะเข้าจะออกใครจะบุกก่อนแล้วสิเอาดิครับผมหลายการตรงนี้ครับเสียโซโล่ไปด้วยเอาหลายการตรงนี้เสียไปสามแล้วเหลือคูณคนเดียวครับป่องตรงนี้เสียกล้วยไปครับตรงนี้แล้วอ่านเข้ามาได้ครับตรงนี้ว่ายังไงจะหรือเอ่อหลายการได้หรือเปล่าครับตรงนี้เราคูณโดนส่วนหลักกลับมาครับตรงนี้ใต้วอลปิดไปก่อนครับตรงนี้ว่ายังไงเอาดิครับแล้ว อาร์ บี ตรงนี้เก็บ เค ดี จี มาได้อีกหนึ่งครับผม อาร์ บี เก็บ เค ดี จี มาได้อีกหนึ่งตรงนี้เสียดิวไปครับผมแล้วตรงนี้ เค ดี จี เสียเหนือไปอีกคนแล้วเหลือไทม์กับบิ๊กบอมครับตรงนี้ว่ายังไงลางทองอัดเข้าไปครับตรงนี้เจ้านายตามเข้ามาหวานใจตรงนี้สแนปอยู่ว่ายังไงดีลางทองเจาะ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 เข้าไปแล้ว เค ดี จี ชุบกลับมาได้ครับตรงนี้ชุบกลับมาได้หนึ่งครับผมเสียเจ้าดิวไปหนึ่งครับตรงนี้เอายังไงแล้วตรงนี้ด้านบนครับผมหลายการหลายการเราเก็บกระป๋องมาได้อีกหนึ่งเอาเดี๋ยวครับคนเดียวคนเดียวเอายังไงเอานะครับเก็บมาได้อีกหนึ่งเอายังไงดีกระป๋องตรงนี้สี่หนึ่งอ๋อหลายการเจ้าคุณเอาเลือกจ้าเราเหลือวุ่นคนเดียวแล้วครับผมกระป๋องเหลือคนเดียวครับเมื่อกี้สี่หนึ่งครับหลายกาสมชื่อเลยครับผมสวัสดีน้องแอนครับสวัสดีหัวแคนโซนคิงครับผม เค ดี จี สู้ๆเอายังไงดีครับตรงนี้เอายังไงดีครับตรงนี้แล้ว เค ดี จี เค ดี จี เสียบิ๊กบอมไปอีกหนึ่งครับแล้วไลแล้วกระป๋องมาจากด้านหลังครับผมเอายังไงกระป๋องกระป๋องเอายังไงแล้วตามเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงคูณตามเข้ามาเหมือนกันตรงนี้เอายังไงดีเราล่างทองเก็บเจ้าทางมาได้ครับ อาร์ บี เสียหวานใจไปหนึ่งครับผมเอายังไงไอ้นายโดนอัดเข้ามาเอาดิครับผมติดไอ้วอลอยู่ครับตรงนี้เอายังไงเจ้าชายเจ้าชายได้วอลไปทีหนึ่งล่างทองตรงนี้โดนตามเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงเจ้าชายดันเข้ามาเอาดิครับผม อาร์ บี อาร์ บี อัดเข้าไปครับตรงนี้แล้ว เค ดี จี เหลือสองเหลือหนึ่งครับเหลือเหลือเหนือคนเดียวแล้วครับตรงนี้อัดเข้าไปครับตรงนี้ เค ดี จี ว่ายังไงเจ้าเหนือเจ้าเหนือเอายังไงดีเอาดิครับผมอัดเข้าไปทีตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับผมตรงนี้ เค ดี จี จบไปอีกหนึ่งครับตรงนี้เอาสิครับผมแล้วเหลือรายการรายการครับตรงนี้กระป๋องจบไปครับตรงนี้โอ้โหรายการสมชื่อเมื่อกี้เก็บสี่มาแล้ว หลายกาดเก็บสี่มาแล้วเอาดิครับ อาร์ บี สามคนจะเหลือหรือเปล่า อาร์ บี สามคนจะเหลือหรือเปล่าครับตรงนี้อ่านเข้าไปเอายังไงดีเอาดิครับแล้วตรงนี้ไอ้นายดาวลงไปหลายกาดเอาเรื่องจัดตรงนี้ว่ายังไงเจ้าคุณเจ้าคุณอ่านเข้าไปเอายังไงเก็บสี่หรือเปล่าจะเก็บสองตีเลยไหมตรงนี้อ่านเข้าไปอีกทีนึงเอาดิครับผมยังไม่ได้เราเก็บมาอีกคนหนึ่งครับตรงนี้เราเรียบร้อยครับผมจบไปสำหรับเกมที่หนึ่ง โอ้โหเอาเรื่องจัดหลายกาดเจ้าคูณ เวกเตอร์คู่ใจเมื่อกี้เก็บกระป๋องหมดตี้เลยนะ โอ้เอาสุดจริง